เลิกกลับบ้าน
ไม่แล้วกูเป็นคนจ้องแบบจ้องจอเยอะ
เล่นเกมตอนปิดไฟปวดตา
มันเหลือเว็บตัวหนึ่งปะ
กูมาดูตา
เหลือสอง
ตาแม่งแบบแดง
ตาแดง
กูเลยเลิกเลยกูปรับเป็นปกติ
ทำยิงควรเล่นแล้วเปิดไฟเปิดไฟออก
ป่ามันไม่ได้แท็กกลาง
ป่ามันจบแล้วจบบนปะ
ตรงไหน
จบบนจบบน
ต้องเป็นเรื่องที่มันติดจอนี่ไอ้ light bar มีประโยชน์
ซิปอยู่บน
ลิกเตอร์ฟิกไปแล้ว252
ถ้าเปิด light bar มันเหมือนเป็นไฟ
ปลา
ตัดเลย
ได้
โอ้ยได้
เออ
กูว่าจะซื้อมาติด
ซิปอยู่บน
ไฟ
เฮ้ยมานะมันมานะพี่
ไม่ไหวเนี่ย
ไม่มีราคาแบบ
อยู่คุมกลาง
เมื่อกี้ป่าโผล่ล่างเมื่อกี้แพนด้าโผล่แถวขวา
มัน
เดี๋ยวเราไปรัดเราไปรัดเราไปรัดใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
ไอ้สีส้ม
ระวังแวนไปก่อนด้วย
เอาเลยพี่
เล่นได้นะเว้ย
แวนไปก่อนด้วยระวังระวัง
แพนด้าหมดแพนด้าหมดแพนด้าหมดละหมดแล้วนะ
ต่อให้ต่อ
ไม่ได้
หมดหมดหมดเหม็นก็หมด
ไล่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 
ดูแวนดูแวนก่อนแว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 นดูแวนก่อนแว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 น
มาแกงตาย
เปิดเลยเปิดเลย
มังกรต่อ
โอ้ยเนี่ย S4
มันเริ่มเลสเปล่าเขาไปยื้อ
เริ่มเลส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 
รีบตีรีบตี
ลิกเตอร์ไม่มีฟิก
เลสจะไม่เกิดเลย
เอาเริ่มบูเหรอวะ
ไม่มันเริ่มบูจบบน
แต่เมื่อกี้มันลงล่างเลยนะ
เตอร์ขวาลิเตอร์ขวาลิเตอร์
เมื่อกี้มันโผล่ล่างอะพี่
รวบได้พี่
น่าจะเดินลัดลงล่างมั้ง
เอาละ
เนี่ยแดงเกิดแล้ว
สิบเจ็บ แพนด้าไม่ได้เปิด
เหตุแวนไม่ไหวสิบเจ็บ ป่าทำมิ่งบน
มันเห็นพี่เอียงซ้ายอ่ะมันน่าจะล่นเข้าอะแวนเคลียร์ได้นะ
มันน่าจะตีของกันอยาก
เดี๋ยวบนชวนทะเลาะ
เนี่ย
ซิปลี
ออกฮะ
แมงก้าลง
เล่นมากันก้าอยู่บ้าง
ดูอยู่พี่ดูอยู่
พี่ไปอยู่นะข้างหลัง
ไปได้อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย โงแด
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
พี่ถ่วงแพนด้าอยู่พี่ถ่วง
แพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บ
แพนด้าสกิลหมดแพนด้าสกิลหมด
มันโดดละ
ลิเตอร์
ผมตัดเลยนะ
ตัดเลยตัดเลย
อุ้ย
เลสแพนด้า
ตัวเล็ก
เฮ้ยไอ้แค่นี้แหละ
แวนยังแหลม
ปูมานี่ดิ
มีซิปด้วย
ผมไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยซิปเห็น
ออกแวน
โอ
อมว่ะ
ติดต่อยากติดต่อเย็น
ป่ามันทำมิ่งแดง เช็คไม่เจอ
มันยังไม่มีฟิกว่ะแวนอะ
มาแกงเอียงซ้าย
ภูเช็คมาแกงให้หน่อยพุ่มนั้นนะ
ไม่มี
เว็บม่วงนะระวัง
ที่พาแคลรี่เขียวไว้
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยแวนมันก็เคลียร์ไวเหมือนกันระวัง เดี๋ยวเราเคลียร์ดีกว่าพี่
มาแกงก้าเจ็บมาแกงก้าเจ็บมาแกงก้าเจ็บ
ผมเดี๋ยวมันไม่เห็น
นูนูหนึ่งมีพวกนูหนึ่งนูนู
เฮ้ยมันอมแล้วมันอมแล้วมันอมแล้ว
โลแวน
ลิเตอร์อันตีแล้วลิเตอร์ไปเติม
ไม่ถึงไม่ถึง
พอแล้ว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 
ลิกเตอร์มาเติม
ลิเตอร์หายลิเตอร์หาย
ผมมีวนป่านะ
ลิเตอร์ไม่เติมลิเตอร์ไม่เติม
ลองแพนด้านะลองแพนด้านะข้างล่าง
โอเคซิปยังอยู่บน
แพนด้าหายอยู่นะ
เตอร์ฟิก
เออแพนด้าไม่โผล่นะ
แพนด้าขวา
แพนด้าโผล่กลาง ไอซิปอมละกิ้งละ
เฮ้ยสิบโอ้ยตายไปเลย
กิ้งวะ
โหตายเฮ้ยโดน
บนเวฟหมดยัง
บนเว็บหมดบนเว็บหมด
รถคันนึงไม่เหลือรถคันนึง
หน้าลงหน้าลง
ไอ้ภูไม่เป็นไร
อยู่นี่ มาป่ะป้า
ปล่อยบนแตกได้เลย
มาไม่ได้
ไม่ว่าจะซื้อมีดที่อะไรมา
เพื่อ แวนเจ็บแวนเจ็บ
มันอันตีเวลาเล่นปะ
ไอ้เจสัน
ต้องเอียงไปช่วยพี่เกลือ
ไปด้วยเจสัน
ภูไปเล่นกับพี่เกอร์เลยก็ได้
ตรงนั้นมีซิปด้วยพี่
เสียงมัน
สิบอมแล้ว
ซิปอม
สิบอม
กำลังไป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 
หมดแล้วนะหมดแล้วนะมันอยู่สามตลอดอ่ะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ทุกอย่างเรื่อง
โอ้โดนลิง ห่อมาแกงให้
มาล้าง
เจนมันแรงนะไหม โอ้ย
พี่รวบอ่ะ
ไว้
บนสี่สวย ได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
รถเกาะฮะ
สวยฟ้ากดแทง
ลิกเตอร์เอาขวา ลิก
ไม่เดี๋ยว
เตอร์กลาง
สตาร์วอลมามึงต้องเติมแน่
พี่คันลิกเตอร์ให้เอาไปเอาขวาไป
ได้ได้ได้
ไม่ใช่
โอ้ยแวนติดป้อมโคตรแรงเลย ไอ้บนทิ้งเวฟไปหน่อยนะเดี๋ยวโอเค จน
ความสัญญา
พี่เวทปู
ผมว่าแบบ ไอ้ภูต้องไปช่วยพี่เกื้อว่ะ ไม่ไหวจริงแบบมันเล่นสามแล้วเราก็ต้องสามกลับปะใช่ไหม
ใช่สามเผลอสามก็ไม่ไหวว่ะ
กลางอ่ะกลางอ่ะให้เคลียร์เรื่อยๆเกิดจัดเลยพูด
ซิปกิ้งซิปกิ้ง
โดนเรื่อย
ล่างสามล่าง
พี่เวทบูอยู่อ่ะ
ๆเกมเย็นแต่ก็จ่าย
ตัวกูของไม่มีมันทำอะไรไม่ได้หรอ
พี่เฟรม
เอาไปปิด
แพนด้าโดดละ
เดี๋ยวไปหอกกลาง
ไปปิด
ได้งั้นเอาก่อน
ปูเคลียร์กลางไว้
เดี๋ยวเราเล่นกลางเลยนะเดี๋ยวผม
ฟาร์มบนฟรีเลยปะแต่ล่างไม่น่ารับไหวว่ะ
ลิกเตอร์อยู่บน
ให้ภูเคลียร์กลางแล้วช่วยล่าง
ตัวเชียร์
ไม่น่าทันแล้วพี่
เอ้ยกลางได้ไปเลย
ตีกลางแบบได้รอโซนให้อยู่
เออกลางกลางกลาง
ดูคนเล่นเอฟเฟกต์อะที่ดูกับ
ตันให้
ได้เจ็บเอาได้ตายดิ ได้ตายได้ตาย
ยิ่งมันเล่น
มากล้าไป
ทำเพื่ออะไรวะ
ตัวไป
ต้อง
ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่
ซิปอมมานะซิปอะ
เคลียร์กลางเลยภูเคลียร์กลางเลย
ติดละเอ้ยรอได้รอได้
รอดูอยู่ดูอยู่ ออกไป
อมแล้ว
โดน
ถอดมันนะพอแล้ว
เอาค่อยๆ
ล้างแล้วล้างแล้ว
ตายสิตาย
มากลางอยู่กลาง
โดนแวน
ตัวเดียวตัวเดียวตรงนั้นอะ
โอ้ยหอมไม่โดนพี่
มากลางเอียงลงแล้วนะ กูเดินมาเติมอยู่
ถอดมันก็พอแล้ว
มึงก็ดูเลือดกูสิไอ้เหี้ย
ถอดให้กลางไว้
ฟ้าซุ้มเงียบจัด5,700
เนี่ยอันนี้ได้แบบเต็มเต็มใหม่
ย้ำขวาเลยบอกว่า
ใส่แบบเต็ม
เฮ้ยตัวเดียวปะนะ
แวนตัวเดียว
มันซิปมันรีอ่ะเมื่อกี้ล่าสุดอะ
ชอบที่เบส
เอาไม่ดิ
พอติด
ได้ได้
โอ้ย
เดี๋ยว
นั่นแหละของไม่ทันนะ
ข้างบนระวังนะ L ซ้ายอ่ะระวังนะ เข้าได้นะ L ซ้าย
เราดูกลางไว้ ได้ฟิกแวนแล้วอ่ะ แวนล้วงแวนง่ายขึ้นอยู่นะเอาให้ซิปมันอมให้เกาะทำเป็นให้เกาะไม่ต้องเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันเอาซิปอมก่อน
โอเค
แวนฟิกแล้ว
ระวังบน
มาลองแพนด้ามา
เดี๋ยวพี่เมียตี L ขวาเยอะ L ขวาเยอะ
ลิกเตอร์ได้
มันเปิดได้อยู่มันเปิดได้อยู่เอามังกรได้
ก็ได้มีรถเกาะ
เดี๋ยวไปช่วยตีก่อน
ขวาค่อยไปเคลียร์
เริ่มมีความอยากไป แสง โคตรเมาเมาแสงโคตรปวด กูบอกเลยเมาแสงเดี๋ยวไป
ออก5 วิ
แดกเหล้าแล้ว
ไม่รับล่างว่ะ
น่าเดี๋ยวกู
เนี่ยขึ้นบนเนี่ยขึ้นบน
กูจะเอาตังค์
ลิกเตอร์ตีแล้วลิกเตอร์ตีแล้วลิกเตอร์ตีแล้ว
ไม่ใช่
บนสี่มันเรียงบนหมดเลย
ให้ฮาริมรับคนเดียวข้างล่างไม่มีอะไร
เดินเปิดเอาขวา
กลางกลางกลาง
กลางอยู่มัน
เอ้ย
กลางสี่กลาง
ไม่น่าจะได้
ไหวนะไหวนะเล่นไหว
ไหวเล่นคนได้ปะเล่นคนได้ปะ
ที่ล้าง
เอามากบก่อน
ออกไป
เฮ้ยแล้วดูไหนด้วย
โอ้ยโดนลิง
ได้เจ็บ
โดนลิงไอ้พิกเกอร์
เอาหลังก่อนหลังก่อน
ตัวหลังก่อนตัวหลังก่อน
กูติดพิษตายว่ะ
ตัวอะไรวะ
เคลียร์
ข้างหลังมันอมเซฟไป
เกียร์บนน่ะ
จะทำเองทำเอง
ลิเตอร์งัดลิเตอร์เตะ
ใจเย็นนะ
ลิเตอร์หมดแล้ว เฮ้ยมันอมไม่ติด
ไหวไหวไหวเล่นไป
สวย ทำกลางทำกลาง
มาไม่เอาหมดว่ะ
เคลียร์มานาหมด
ไอ้ยีนี่กระโปงไม่เคยโดนเลย
พี่ลีนะฝาก เคลียร์มาวันจันทร์นะ ฝ้า8,000แล้วต้องยังไงฝ้าเยอะ
เดี๋ยวผมเล่นบนเล่นเจาะป้อมบนแล้วนะ จะได้กันไกลคีย์แล้ว
จะริมรัวอยู่ไม่มีอะไรอ่ะเกมเนี้ยเล่นไปเลย
ไม่เดี๋ยวผมถ้าผมได้โซยิงออร่าเดี๋ยวผมไปเลี้ยงแตกปั๊มเรื่อยๆมาปั๊มนวดเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
กลางสี่ตัวกลาง
เนี่ยพี่ดู
ยืดอาซาแล้วดูบนได้ปะ
แพนด้ายังบน
ขึ้นมา
แพนด้ายังบน
เรียงไปแล้วแพนด้าไปแล้ว
เฮ้ย รอดบนรอด
ซิปเจ็บนะเว้ยซิปครึ่งหลอดนะ
ไอ้ผมเดี๋ยวผมรับ2 รับ2 1ไหวนะรับ3 1ยังไหวเลยเราดูว่า
มันลิงมาแล้วมันลิงมาแล้วมันลิงมาแล้ว
ถอยต่อเรื่องพอ
ต่อเลือดได้ต่อเลือดได้
ระวังระวัง
ไม่ได้ไปเคลียร์กลาง
ลิกเตอร์ฟิก
ติดเว็บกลาง
โอ้ยมันเกี่ยวแม่นยังวะ
เอาเว็บกลางออก
เว็บตัวหนึ่งอะ
มาแกงเจ็บ
โค้งสามวิอะ
ระวัง
พอดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
ดูไอ้มาไอ้มา
ดูมาหน่อยดูมาหน่อย
ดูแวนหน่อย
สวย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 
ตาย
ตาย
นี่หน้าลิกเตอร์อยู่อะ
ไม่มีสกิลแล้ว
โอ้โห
ไม่รอดแล้ว
โดนขัดหมดเลย ถอยเล่น
เรากันเวฟ
พี่เมียนติ
อืม
ค่อยๆเคลียร์ไปเป็นลิกเตอร์ตัวเดียว
ระวัง
อ้าว
กดสองไม่ได้ไอ้ยกดอันตีไม่ได้ มันมีแข่งนะ มันมีแข่ง
ถ้าบีดบอกผมเริ่มเข้าจังหวะ
เฮียเกือบ
เหี้ยอะไร
ตายตายที่ได้เมาตัวเมา
แพนด้า
เฮ้ยตายเอ้ยทีเดียว
เอ้ยมันโดนผีเสื้อกูตายปะวะ
เหี้ย แรงสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
นั่งอยู่
มันติดแพสซีฟเมื่อกี้
ไม่ติดผีเสื้อสองตัว
โอ้ยเหี้ยหาไม่เจอว่ะ
เฮ้ยกลาง
ดักนะดักน้ำมาสองครั้ง
ผมไม่มีใครดูกลาง
มาอยู่มาอยู่มากลางอยู่
ไอ้เหี้ย
กันเวท700เหี้ยมากันกล้าพ่อ
โยนการเลือด9,500ไอ้สัสมันดูเรื่องดิไอ้เหี้ยมันใส่รูนเว้ยรูนแทงมาว่าไอ้เหี้ย
9,600
ไม่ใช่แทงพี่แบบนั้นแหละ
สัตว์เลือดเยอะจังไว้เหี้ย
ได้เอลขวา
ตีปะ
เดินบีบไม่ได้
ล่าสุดมันเป็นเลียอันนั้นที่เปิดอันเตีย
เฮ้ยจริงเนี่ย
เฮ้ยดูภาพ
ได้วางเพนด้า
ลิเตอร์หลวง
ดูสลิมก่อนเล่น
เฮ้ยมันห้า
ดึงมาดึงมาดึงมากูเจ็บ
ล้างให้ล้างให้ล้างให้
มันกิ้งมันกิ้งมันกิ้งมันยัดหมดเลย
เฮ้ยตายหมดแล้วง่วง
มั่วเนี่ย
เอาแวนตาย
ลิเตอร์ซ้ายลิเตอร์ซ้าย
แวนตายแบบนี้เล่นเล่นกันเลยเล่นเล่นกลางเลยเดี๋ยวรีเดี๋ยวไปทำบนให้
ซ้ายหมดเลยที่เหลืออยู่ซ้าย
ตาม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 ทีเดียว
เดี๋ยว
เราติปก็ได้
เฮ้ยลิงลิงลิงจบจบจบบ้างเนี่ยจบ
กลางเข้ากลางเข้า
จบกลางจบกลางวะ
ลองจบได้ลองจบได้เหลือแค่ลิกเตอร์
เอ้ย
รวบ
เดี๋ยวชิงเองเดี๋ยวชิงเองเดี๋ยวขอเดี๋ยว
ตีป้อมให้ก่อน
เล่นให้ก่อนป้อมป้อม
ดูพี่ดูพี่รวบสอง
สวย
แทงป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่
ลิกเตอร์ตาย
ตายพี่ตายไหม
ทิ้งอยู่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 
จบจบ
แมท
ไปไปไป
เฮ้ยแวนเกิดนะ
ตัวเดียวแวนตัวเดียวแวนตัวเดียว
โอ้
ตีป้อมให้ตีป้อม
ป้อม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 
ตายปะ
สวย
มาดิ
มาดีไหวกูเปล่าอ่ะ
เออเหี้ยผักสามมาดิสัตว์
ไหวปะล่ะ
ไอ้เหี้ยอมเข้ามาในป้อม
ไอ้เหี้ยแพ้เพราะแม่งหลายรอบแพ้แบบแม่งแพ้เพราะทีมตัวเองอะหลายรอบแล้ว
40พูนสวัสดิ์
อยากเล่นไงอยากได้อยากได้